เอาจริงๆจังก็คือเป็นกำลังใจให้ทางบ้านพี่แพทแล้วก็พี่แพทด้วย ก็คือตอนนี้ก็คือทางพ่อพี่แพทได้เข้าโรงพยาบาลด่วน
เอาอย่างนี้งั้นไหนๆเองก็จะกลับไปอยู่บ้านเป็นเพื่อนเมียปลอบใจเมียแล้วไปดูแลทางครอบครัวเมียดูแลกันไปก็มันก็ต้องใช้เวลานะก็ที่นี่ก็ยังอบอุ่นยินดีต้อนรับเสมอไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะให้เอา
ไง ครับผม
X-Max สเต็ปลูก82ไปเสิร์ฟวัยรุ่นชัยภูมิหน่อย
นะ
แล้วก็ตรงเหลืองอ๋อย66ชัก5ใช่หรือเปล่า
ใช่โอเค
66ชัก5 ไปขี่เล่นแถวนู้นหน่อย
ไม่ซัด
ไปดมควัน
ตอนนี้ใช้น้ำมันเครื่องอะไร
ตอนนี้ใช้
ไปดมควันชัยภูมิหรือเปล่า
7,100ไง
เดี๋ยวถ้ารันอีกจะต้องใส่300
เราดูกัน
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีช่อง
เราจะ
มือมั่ว
โอ้ยให้มันเป็นช่องผมบ้างนะโอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักเมียด้วยนะผมวันนี้คือขอเปลี่ยนคอนเซปต์จากไม่กลัวเมียเป็นรักเมียก่อนนะครับ
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยพอเมียอยู่ไม่บอกให้
คือมัน
ตอนไปกับกูตอนไปกับกูนะ
เว้ย วันนั้นเนี่ยเกมวิ่งใส่ก่อนเลยอะ
ไม่ว่า อะไรใส่อะไร
ตอนไปบึงกาฬไม่ได้พูดอย่างนี้หรอก
ใส่ก่อน
ไม่ใช่แล้วผมก็นอนห้องเดียวพี่จะไปไหน
ใช่ใช่
โอ้แต่ละคนไปไหนไม่วันนี้เรามาในธีมเรียบร้อยหน่อยเพราะว่าก็อันนี้ก็ต้องทุกคนให้กำลังใจพี่แพทด้วยแป๊บนึงขอให้พี่แพทเข้ากล้องหน่อย
ไม่เอา
ได้นิดนึงแล้วนี่พี่แพททุกคนเป็นกำลังใจแค่นี้พอก็
อย่าเดี๋ยวเขาจะร้องไห้
คือวันนี้เราก็จะมีเรื่องเศร้านะครับคือเรา
ให้กำลังใจ เดี๋ยวก่อน
จะไล่ไอ้เกมออกจากบ้าน
ก็ เป็นกำลังใจให้เพราะว่าแด่ยักษ์ที่จากไป
เอาจริงๆจังก็คือเป็นกำลังใจให้ทางบ้านพี่แพทแล้วก็พี่แพทด้วย ก็คือตอนนี้ก็คือทางพ่อพี่แพทได้เข้าโรงพยาบาลด่วนก็เส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็ตอนนี้ก็ขอรอ
ยังพี่ยัง
เจ็บตาให้เฉย
อ๋อ
คือตอนนี้ก็ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงถ้าพ่อพี่แพทลืมตาขึ้นมาผมจะพาพ่อพี่แพทไปอาบอบนวด
กูไปด้วย
ผมพูดตรงนี้เลย
กูเลี้ยง
ผมเอาเจ๊เลี้ยงกูด้วย
เอางี้มาเรียเลยเดี๋ยวกูพาไปเรียกพี่ฮู้ไปด้วย
มาเลียงมาเลียง
มาเรียกรุงเทพเลยพาพี่ฮู้พาพี่ยูไปตีหลีกูเลี้ยงเลยมีงบให้100,000
ไม่ไปที่นั่นนะที่อะไรนะที่เป็นข่าวที่ทองหล่ออะไรคิด
คิดตันเหรอ
โอ้อันนั้นแม่งผู้หญิงแม่งสภาพแม่งอย่างกะโหลกเลยจะไปทำไมเราต้องไปนี่ตัวท็อปดารา
ตัน โอ้ เฮ้ยอันนั้นคืน200,000เลยนะ
ต้นมะขามไหมต้นมะขามพร้อนนั่นแหละพร้อนทองพร้อนทอก็มาไม่เห็นเหรอ
โอ้เหรอ อ๋อถ้างั้น อันนั้นน่าจะตัวท็อป
ต้น
ก็
มะขามมึงไม่ไปแล้ว
โอเคก็เป็นกำลังใจให้ทางพี่แพทด้วยก็ตอนนี้ยังอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสไม่
จะมาอำลา
ใช่โอกาสดีก็เรียกว่าจะอำลาได้ไง
จะเอารถออกจากบ้านหลังนี้ไปหมดกลับไปอยู่ที่ชัยภูมิแล้ว
ไม่ โอ้พี่ต้องเอา10 ล้อแล้วงั้น
แล้วก็จะไม่กลับมาทำรถที่นี่แล้วเราเข้าใจเนาะ
ขนไม่หมด
เนี่ย
เราเข้าใจว่าเรามันเก่าไปเจอช่างคนใหม่ก็เราเข้าใจ
ช่างไหนวะพี่
เอาอย่างนี้งั้นไหนๆเองก็จะกลับไปอยู่บ้านเป็นเพื่อนเมียปลอบใจเมียแล้วไปดูแลทางครอบครัวเมียดูแลกันไปก็มันก็ต้องใช้เวลานะก็ที่นี่ก็ยังอบอุ่นยินดีต้อนรับเสมอไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะให้เอา
ไง ครับผม
X-Max สเต็ปลูก82ไปเสิร์ฟวัยรุ่นชัยภูมิหน่อย
นะ
แล้วก็
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านคำหวานอ๋อย
เหลืองอ๋อย
เหลืองอ๋อย
คำหวานหน่อยก็มา
ตรงเหลืองอ๋อย66ชัก5ใช่หรือเปล่า
ใช่โอเค
66ชัก5
ไปรันอิน
ไปรันอินนะไปซัดเลย
ไม่ซัดไม่ซัด
ไปขี่เล่นแถ แถวนู้นหน่อยตอนนี้ใช้น้ำมันเครื่องอะไร
ตอนนี้ใช้ 7,100ไง
เดี๋ยวถ้ารันอีกจะต้องใส่ 300V ประมาณนั้น
ทำไมต้องลอง
บอกไปเลยว่าให้เอาไปขี่แบบสบายๆแถวนั้น
ก็อาจจะหายจากวงการนี้ไป
ประมาณ 7 ปี
เกิน
เอาละ
ถ้าไปแดกไปรุ่นชัยภูมิอ่ะอย่าลืมบอกนะว่าพี่ยักษ์เป็นคนจัดทรงเอง
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อพี่ยักษ์ประกอบล้อประกอบอะไร
และถ้าไปโดนแดกมาอย่าบอกใครนะว่ากูทำเครื่อง
โซนนั้นไม่ค่อยมี
ใช่
แต่โซนนั้นเหลืองอ่อยน่าจะได้เล่นอยู่
เฮ้ยเหลืองหอยเรามันก็ไม่ค่อยแรงหรอก
ถ้าสมมติขี่ตามหลัง
แต่ถ้าแซงได้มาเอาไป20
เย็ดดอ
เฮ้ยพี่บอกเลยว่าหมวกทองพี่เจอมาเยอะ
เป็นไง
รถไม่ดับจับพี่ไม่ได้
เฮ้ย
ถามว่าขับเร็วหรือเปล่าเปล่ากูซอกแซก
เฮ้ยใส่ที่แก๊กเหรอ
ชัยภูมิถ้าโดนจับอะโทรหาพี่เลย
ทำไมพี่จะช่วยใช่ไหม
ไม่พี่ก็ไม่รู้จัก
แล้วโทรทำไม
โทรมาไปส่งข้าวส่งน้ำ
โดนจะได้ซื้อข้าวของไป
ล่าสุดนี้ไปแว้นกันมาโดนจับอยู่ปั๊มเนี่ยกูเคลียร์ทีเดียวรู้เรื่องทั้งกลุ่ม
รอด
โดน
ขังรวม
ก็วันนี้ก็นั่นแหละเดี๋ยวเอาน้องๆกลับไป2 คันกลับไปเล่นแถวชัยภูมิก่อนวันนี้พี่ทำอะไรให้ผมเนี่ยพี่เอารถผมออกมา
ไม่ได้ทำอะไรก็มาตีนเขี่ยๆดู
แรงเลย
พูดเล่นมาไล่ระบบน้ำให้ใหม่เปลี่ยนสายยางให้ใหม่แล้วก็ทำให้มันดูเหมือนรถเดิมๆอ่ะ
กลับไป
อ้าวใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้ว
กลับไปชัยภูมิก็ไปแดกเข้ามานะอย่าเอากลับมาจอดมาไอ้เขียวพี่
ทำไมอ่ะ
นี่ถอยเครื่องออก
คือตอนนี้เราประสบปัญหาน้ำดัน
น้ำดัน
รถแรงแต่น้ำดันด้วยความที่น้ำดันเนี่ยมันไม่ได้ดันที่ฝาโกงเสื้อโกงมันดันที่ปะเก็นฝาแลบซึ่งมันไม่ได้ผิดพลาดจากความการประกอบของเราแต่มันผิดพลาดจากการที่เราสร้างตาน้ำใกล้กระบอกสูบเกินไป เราต้องแก้ไขจุดนี้ได้แล้วฉันจะรับประกันยันลูกบวช
เอ้ยว่ามันไม่ดัน
เอ้า
ที่น้ำดันรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าเราอ่ะไปดันน้ำบ่อย
เฮ้ยมันเป็นไงวะพี่ดันน้ำ
ดัน
คือพี่บอกเลยครับคุยกับเฮียยักษ์ไม่ได้สาระต้องคุยกับเฮียเฟรม
ไหนป๋า
มึงเนี่ยพี่อาไหม
เนี่ย
โอ้น้องๆบอกอยากให้มึงทำคลิปชักว่าวมึงทำให้น้องๆดู
ใช่เหรอ
ที่ว่า
มันบอก QID QA พี่ป๋าชักว่าววันละกี่ครั้งครับ QA ป๋าชักทำไมถึงชักว่าวป๋า
แอบเมียไปชักว่าวเรื่องจริงป่ะ
เอากลับมาอาจจะเจอรถพี่แซงก็ได้นะ รอของจากละลีพี่มา
มายาง
ปันใจอะไรพี่เหรอ
อะไรอันนี้อะไรผมเสียตังค์นะครับ
พูดไม่เป็นคำพูดไม่เป็นคำ
โอเคเดี๋ยวพาไปดูน้องเหลืองอ่อยกันหน่อยไปทุกคนไปตรงโน้นเลยอันนี้คือเตรียมไว้แล้วแต่เดี๋ยวรอไปใส่พักเท้าทุกคนพักเท้ายังไม่มีอันนี้มองเห็นไหม
มองเห็น
อยู่เนาะก็นี่น้องเหลืองอ่อยล้างเรียบร้อยเดี๋ยวไว้ไปถ่ายให้ดูทางนู้นนะทุกคนก็อันนี้เป็นคัดกระเทยที่แบบเหยียบใส่เกียร์
จับแล้วเป็นไงจับแล้วเป็นไงจับแล้วเป็นไง
ไม่ใช่ เฮ้ยมันเป็นแบบระบบแบบเหยียบเกียร์ปล่อยคัดได้รถไม่ดับก็เดี๋ยววันนี้ไปเดี๋ยวเราไปล่ำลาพี่ๆกันก่อนนะทุกคนว่า
ไปกราบลากัน
โอเควันนี้จะมาอำลากันก่อน
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
ไม่เจอกันกี่วันเถอะ
ก็จะไปประมาณ 4-5
วันเดือน
จบ
เพียง
ปี
อ๋อปี
จบ
มึงมาอำลาเหมือนมึงจะไปเป็นปี2 ปีไปทำงานเมืองนอกอ่ะ
ไปเมืองนอกไปนอกเมือง
เฮ้ย ก่อนกลับพี่แบงค์ลงคาถาหน่อย
อาปาจาเย
อาปาติเทเท ไปอะไร
เก่าไปเอากัมพูชา
กัมพูชา
ครับวันนี้กันมาเลยเสมียนประคืนเลยจำนายพ้นจำนายโดนเกี่ยวอะไร
โอเคก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ชัยภูมิแล้วเดี๋ยวอีกประมาณนั่นแหละ 4-5 วันแล้วเดี๋ยวเรามา
ไม่ว่างก็เข้ามาไม่ว่างเข้ามา
เหมือนจะไปนานมาอำลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท่าไหนนะท่าที่ไอเฟรมเมาอ่ะท่าที่ไอเฟรมเมา
อ้าวอ้าว
ตูดไป โอเคก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวสัก 4-5 วันเรามาเจอกันใหม่เรามารวมกันใหม่ แล้วเดี๋ยวเจอกันไปแล้วคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่แพทเยอะๆด้วยทุกคนกดเป็นกำลังใจกดหัวใจไม่มีนี่หว่ากดไลค์แล้วกันเป็นกำลังใจแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าที่ชัยภูมินะทุกคนวัยรุ่นชัยภูมิใครอยากโดนก็ มา